สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับผม พบพ้อกับบ่าวกระโดนครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องทางฝั่งลาวนำเนาะครับเนาะ บรรยากาศยามเช้าๆ ครับพี่น้องครับ ของวันพุธที่ 11 ของเดือนธันวาคม 2567 สำหรับคลิปนี้ผมก็สิพาพี่น้องมาตามเก็บข้อมูลกันต่อครับ ตามลุ้นกันต่อพี่น้อง สำหรับข้อมูลแนวทางจากหลายสำนักหลายอาจารย์ครับ ข้อมูลแนวทางประจำงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2567 ก็ยังอีกบ่หลายมื้อเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิเอามาอัปเดตมารายงานให้พี่น้องได้เบิ่งได้รับชมในคลิปนี้ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ กลับไปลุ้นกันในคลิปเด้อพี่น้องเด้อ ว่าบ่าวกระโดนสิเอาแนวทางของอาจารย์ใดแน่มาอัปเดต ให้พี่น้องได้รับชมในคลิปนี้ครับพี่น้องครับ ก่อนสิเข้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางครับพี่น้องครับ ก็ขอให้พี่น้องทุกท่านทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับเด้อ บ่สนับสนุนการพนันทุกชนิดครับพี่น้องครับ เบิ่งบรรยากาศยามเช้าๆ ไปนำพี่น้อง ตะเว็นกำลังขึ้น บรรยากาศยามเช้าๆ อากาศนิ่งๆ พี่น้อง เป็นเย็นๆ อยู่ บ่ลมปานใดเด้ เดี๋ยวฮ้อนเดี๋ยวหนาวเป็นแนวใดบุ บรรยากาศก็ได้ บรรยากาศยามเช้าๆ ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางนำกันเลยครับพี่น้องครับ ไปลุ้นกันในคลิปเนาะว่าสิมีเอาอาจารย์ใดแน่เนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ ข้อมูลแนวทางใบแรกครับพี่น้องครับ สิเป็นแนวทางสองตัวบนตรงๆ เพิ่นว่าแบ่งปันฟรีๆ ว่าซั่นเนาะครับเนาะ ก็สิมี 92 24 49 56 69 ครับพี่น้องครับ สองตัวบน บรรยากาศยามเช้าๆ ของเดือนธันวาคม หลังจากเบิดฤดูเก็บเกี่ยวไปแล้ว อ้าว ไปเบิ่งใบต่อไปครับพี่น้องครับ ปุ๊บปับปุ๊บปับ ข้อมูลชุดนี้เป็นแนวทางของลูกชินราชครับพี่น้องครับ เพิ่นให้รูด 6 ก็มี 936 96 63 39 ครับพี่น้องครับ บรรยากาศยามเช้าๆ พี่น้อง ก็เบิ่งไว้เซฟไว้เป็นข้อมูลเด้อครับเด้อ ข้อมูลชุดนี้เป็นแนวทางของแอดลิขิตครับพี่น้องครับ แอดลิขิตนี่เพิ่นให้มา 21 25 26 28 41 45 46 48 เพิ่นให้เด่น 2 กับ 4 ครับพี่น้องครับ สำหรับข้อมูลของแอดลิขิตเนาะ ใบนี้แนวทางคุณหญิงงามใจครับพี่น้องครับ คุณหญิงงามใจ เพิ่นให้เด่น 9 ข้อมูลชุด 2 โตกะมี 98 92 28 97 87 27 โตเบิ้ล 99 3 โต 298 798 972 872 เพิ่นเน้นให้เม็ดเดียวนี่ 792 92 ครับพี่น้องครับ ข้อมูลแนวทางคุณหญิงงามใจ ข้อมูลชุดนี้เป็นแนวทางเลขโพธิ์ดำว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ ผมก็เพิ่งเห็นข้อมูลของอาจารย์เพิ่น ก็เลยเอามาแบ่งปันครับ เพิ่นให้มา 650 450 550 สองตัว 5005 ครับพี่น้องครับ ขอบคุณข้อมูลอาจารย์หลายๆ เด้อครับเด้อ ที่แบ่งปันข้อมูลแนวทางครับพี่น้องครับ สำหรับแนวทางของเลขโพธิ์ดำ ข้อมูลชุดนี้เป็นแนวทางของธิดาบารมีนาคาครับพี่น้องครับ เพิ่นให้วิ่งรูด 6 กับ 1 3 โต 156 359 597 106 สองโตก็มี 60 65 67 17 18 19 เพิ่นว่าอัดหนักๆ นี่ 56 65 เน้นเม็ดเดียว 1771 ครับ ธิดาบารมีนาคา ใบนี้แนวทางของลูกแม่สมหวังครับพี่น้องครับ ก็มี 17 67 09 29 59 79 โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับพี่น้องครับ สำหรับข้อมูลแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์เนาะพี่น้องเนาะ ก็เบิ่งไว้ ข้อมูลชุดนี้เป็นแนวทางของอินทรีเฒ่าครับพี่น้องครับ อาจารย์เพิ่นให้มา 055 065 075 แล้วก็ 277 287 297 ครับพี่น้องครับ ใบนี้ใบฟ้าของอาจารย์กรกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง เพิ่นให้มา 184 194 195 สองตัวก็มี 94 95 96 84 85 86 ครับพี่น้องครับ ส่วนข้อมูลชุดนี้เป็นแนวทางเลขเด่นทั้งบนทั้งล่างครับ ของอาจารย์กรกาฬสินธุ์เพิ่นให้มา 9 กับ 8 เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับแนวทางเลขเด่นบนล่างครับ ใบนี้แนวทางของอาจารย์ณภัทร แจ่มจรัสศรีครับพี่น้องครับ เป็นชุด 3 โตเนาะ เห็นชัดบ่เนาะพี่น้อง เห็นบ่ชัดก็แคปหน้าจอขยายเบิ่งเด้อครับเด้อ สำหรับข้อมูลของอาจารย์ณภัทรครับพี่น้องครับ ใบนี้แนวทางของอาจารย์นิกรครับพี่น้องครับ ของอาจารย์นิกร บ่เห็นข้อมูลเพิ่นดนละ วันที่ถูกต้องเนาะ เพิ่นว่าสรุปเน้นครับพี่น้องครับ สรุปเน้น 893 93 41 ก็เบิ่งไว้ครับพี่น้องครับ ข้อมูลชุดนี้เป็นล่างชุดเต็มครับของอาจารย์คม มี 27 28 29 21 37 38 39 31 57 58 59 51 ครับพี่น้องครับ ล่างชุดเต็มของอาจารย์คมเนาะ ปิดท้ายกันที่แนวทางของอาจารย์หนุ่มเมืองราชครับพี่น้องครับ อาจารย์หนุ่มเมืองราช เห็นชัดบ่เนาะพี่น้องนี่เนาะ เพิ่นให้เด่น 9 กับ 0 ครับพี่น้องครับ เด่น 9 กับ 0 นี่เห็นชัดบ่เนาะพี่น้อง 9 0 ก็มี 96 97 98 99 90 91 ครับ แล้วก็ 06 07 08 09 00 01 สำหรับแนวทางของอาจารย์หนุ่มเมืองราช ก็เบิ่งไว้เซฟไว้เป็นข้อมูลเป็นแนวทางครับพี่น้องครับ ขอบคุณข้อมูลแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์เนาะครับพี่น้องเนาะ ที่เอื้อเฟื้อแบ่งปันข้อมูลแนวทางครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่องบ่าวกระโดน ก็ขอให้พี่น้องทุกท่านทุกคนอยู่ดีมีแฮงเด้อครับเด้อ รักษาสุขภาพกันนำครับผม พบพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวกระโดนลาไปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ